ที่ดินเป็นรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสยาวแปดเมตร ต้องการขุดสระเลี้ยงปลาเป็นรูปวงกลมรัศมี สามจุดห้า เมตร ที่ว่างที่เหลือมีพื้นที่เท่าไหร่ ก็พื้นที่สี่เหลี่ยมจัตุรัสแปดคูณแปดอ่าพื้นที่จัตุรัสก็เป็นแปดคูณแปดก็ แปด แปด หกสิบสี่ก็หกสิบสี่ ก็ลบด้วย พื้นที่ของรูปวงกลมวงกลมรัศมี สามจุดห้า ก็ พายก็ยี่สิบสองส่วนเจ็ด r กำลังสองก็ คูณ สามจุดห้า คูณ สามจุดห้า อย่างนี้เข้าไป เพราะนั้นก็เป็นหกสิบสี่ก็ลบกับอันนี้ก็เจ็ด เจ็ด หนึ่ง เจ็ด อันนี้ก็เป็น ศูนย์จุดห้า เจ็ดห้า นะ เพราะนั้นนี้ ศูนย์จุดห้า ศูนย์จุดห้า ก็คูณกับสิบ สิบ ยี่สิบสองก็เหลือสิบเอ็ด สิบเอ็ดก็คูณกับ สามจุดห้า ก็ สามจุดห้า คูณสิบเอ็ด ก็ได้เป็นสาม สามอะไร สามจุดห้า คูณสิบเอ็ด ก็เป็น สามสิบแปดจุดห้า สามสิบแปดจุดห้า เพราะนั้นก็ สามสิบแปดจุดห้า อันนี้ก็ หกสิบสี่จุดศูนย์ ลบกันก็เหลือห้า อันนี้ก็สาม อ่า สามสิบสามลบแปดก็เหลือห้า ห้าลบสามก็เหลือสองก็เป็น ยี่สิบห้าจุดห้า ก็ตอบ ยี่สิบห้าจุดห้า